สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำลูกข่าง spinner แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้วิธีหมุนแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางจะมีที่จับนี่นะคะแล้วก็หมุนแบบนี้เลยนะครับ และขนาดกระดาษ เราก็ใช้กระดาษ14ครึ่งคูณ14ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเลือกก่อนว่าจะเอาสีไหนเป็นอะไรสมมุติอันเนี้ยเราเอาสีฟ้าเป็นที่จับ สีส้มอยู่ตรงกลาง สีเขียวอยู่ข้างนอกนะครับ กระดาษแผ่นนอกนี่ เราจะพับครึ่งนี้นะครับ แล้วก็หันมาที่แนวนอนแล้วก็พับครึ่งแนวสั้น อีกทีนะครับสองทบ นี่นะครับพอเราได้แล้วนะครับ แล้วก็กางออก และพับอันนี้ชนตรงกลาง พับอันนี้มา และเห็นรอยตรงกลางไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาอันนี้พับมาให้ชนรอยตรงกลางด้วยนะครับ ตอนเราได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะกางออก แล้วเราก็จะสังเกตดีๆนะครับ อันเนี้ยเราก็จะพับสามเหลี่ยม โดยเราจะรีดแค่ไม่เกินตรงนี้นะคะ เราจะรีดแค่ไม่เกินตรงนี้นี่นะครับ เราก็กะให้ดีๆหน่อยนะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำทั้งหมดสีด้านเลยนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดให้เป็นถ้วยอย่างนี้เลยนะครับ และอันนี้สังเกตดีๆนะครับ เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งสองมือเอาออกมานะครับ และกดอย่างนี้นะครับ เราก็รีดอย่างนี้นะครับ และเราก็พับลงได้เลยนะครับพับลงให้เหมือน กังหันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็พับลงไปข้างๆอันนี้พับลงไปข้างบน สลับกันนะครับอันนี้ก็พับลงไปข้างล่าง ข้างบนนะครับแล้วอันนี้เราก็ พับ ไปทางนี้นะครับสังเกตไหมครับว่ามันจะเหมือนกังหันเลยใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมครับ และต่อไป เรา เอานิ้วชี้แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วเราก็ กดมาอย่างนี้เลยนะครับ ทำทั้งสี่ด้านเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ ทำให้หมดทั้งสี่ด้านก่อนนะครับ ค่อยไปต่อนะครับ และ เมื่อเราทำได้ทั้งหมดสี่ด้านแล้วนะครับ เราก็จะ พับเข้ามาให้ชนรอยตรงกลางอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับทั้งหมดสี่ด้านเลยนะครับ ว่าลูกค้างมันต้องเหมือนกันทั้งหมดสี่ด้านนะครับ นี่นะครับเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ กางออกทั้งสี่ด้านนะครับ และขั้นตอนนี้สังเกตดีๆนะครับเราเอานิ้วแหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับและ เราพับเหมือนนกเลยนะครับ และเราก็พับตามรอยเลยนะคะเป็นนกตัวเล็กเหมือนนกตัวเล็กเหมือนอันนกเล็กๆเลยนะครับ พับเหมือนนกทั้งสี่ด้านเลยนะครับ อันนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็พับอันนี้ออกได้เลยนะครับ ให้เสมอกับตรง รอยตรงกลางของขีดนกเลยนะครับ ที่เราพับเหมือนกับนกนะครับแต่ตอนนี้ไม่เหมือนแล้วนะครับ เราก็พับออกอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้นะครับ เราก็ พับอันนี้เข้าไปนะครับ ที่มันแหลมๆนะครับ แค่นี้กระดาษแผ่นที่หนึ่งเราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปกระดาษแผ่นที่สองกระดาษแผ่นที่หนึ่งเราวางไว้ก่อนนะครับ กระดาษแผ่นที่สอง ขั้นตอนแรกของกระดาษแผ่นที่สองเราพับสามเหลี่ยม แล้วก็ พับมุมนี้ไปชนมุมนี้มุมชนมุมนะครับ นี่นะครับ เราต้องกางออกนะครับ และ เรา พับสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ และทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็กางออกให้หมด และเราพับตรงนี้ มาให้ชนตรงกลางของกระดาษนะครับ ทั้งสี่มุมนี้นะครับ นี่นะครับ และเราก็กางออก พับ เข้ามาอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ และ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะ พับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับข้างหลังเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็พับเข้าทบสุดท้ายแล้วนะครับเราก็พลิก และพับออก พับชั้นแรกออกนะครับ ต่อไป เราก็จะ พับกระดาษแผ่นที่3นะคะแผ่นที่2เราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พับครึ่งนี้เหมือนกระดาษแผ่นที่2เลยนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ และพับครึ่ง นี่นะครับ และพับครึ่งให้เป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พับเข้ามัน พับอีกทีนะครับ พับครึ่ง และเราก็พับเข้าอีกนะครับ แล้วก็พับเข้าทั้งสี่มุมแล้วนะครับ เราก็ ทำการ พับอย่างนี้นะครับ และ เราก็พับให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับเหมือนหลังคาบ้านเลยนะครับ เราต้องกางออกนะครับและเราพลิกกระดาษกลับมาเราบีบตามรอยเมื่อกี้ได้เลยนะครับ และเราก็เสร็จขั้นตอนการพับได้นะครับ และ อันเนี้ยเราจะ ถึงขั้นตอนในการประกอบแล้วนะครับเรานำชิ้นที่1กับชิ้นที่2มา และเรา เอากาวมา ทา ที่แหลมๆทั้งสี่ด้านของชิ้นที่1นะครับ นี่นะครับแหลมๆอันนี้นะครับที่ตั้งสูงๆนะครับ และเราก็พับเข้ามาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับและเราก็เอากระดาษชิ้นที่2วางเข้าไปเลยนะครับและ เราเอากระดาษเห็นไหมครับมันจะมี2ชั้นนะครับกระดาษชิ้นที่2เราก็จะเอาชั้นแรก ไปสอด เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็สอดทั้งสี่ด้านเลยนะครับ แบบนี้ครบทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ เราก็เอากระดาษชิ้นที่3มานะครับมีที่จับนะครับแล้วก็ สอดเข้าไปในตรงสอดก็เป็นตรงนี้เลยนะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับ ก็ ทำการสอดได้เลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ลูกข่าง spinner ของเรา สำหรับใครที่ดูจนจบขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ดูจนจบบ๊ายบาย